สวัสดีครับ มาพบกับ KruHman บันเทิงกันอีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้นะครับนะหลังจากที่ ผมนะครับได้ทำการสุ่มเกียร์นะครับนะทั้ง ID 2 และ ID 3 นะครับ ก็อันนี้คือ ID 2 นะครับ ก็ นี่เลยครับเกียร์ที่ผมได้มานะครับนะ3ชิ้นโอ้ย กากมากนะครับนี่นะครับนะเกียร์ collabo ไม่มีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็นี่2ครับ แล้วก็ อันนี้เป็น3ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับนะ นี่ 3,000 ruby นะครับลองคิดดูนะครับนะ หลังจากนั้นก็เป็น6ดาวครับกล่องการันตีก็ยังเป็น6ดาวพี่น้องลองคิดดูครับ นี่6ดาว3ชิ้นครับ โอ้โหนี่ collabo 3 collabo 6ดาวทั้งนั้นนะครับ นะพอแล้วครับนะ แต่ว่าเจ็บแล้วไม่จำนะ นะครับเกม LINE Rangers เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะผู้เล่นเจ็บแล้วจะไม่จำเจ็บแล้วจะไม่ค่อยจำนะครับ วันนี้เราจะมาล่า Ranger กันต่อนะครับ ผมมีอยู่300กว่าใบนะครับนะ328ใบ ก็โอเค ไม่ให้เกียร์ไม่เป็นไร เอา Ranger มาให้ผมก็ได้นะครับ มารอบแรกครับ แต่ผมไม่ได้สุ่มหมดนะครับนะรอบนี้นะครับ ผมไม่ได้ตามล่าให้สุดนะพูดง่ายๆ พอประมาณนะครับนะพอประมาณนะครับนะ พอประมาณนะครับ ไอ้น้ำเอาน้ำเหรอไม้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไปดูอัปเกรดธาตุก่อนว่ามีอัปเกรดธาตุชิ้นไหนบ้างนะครับ มีไฟชิ้นเดียว ไม้ นี่มีอยู่ ได้อยู่นะถ้าไหวพริบเกียร์ชิ้นนี้ได้นะครับเกียร์2โอเคนะ ไฟมีอยู่แล้วอ๋อไม้ได้ครับผมว่า เล่นไม้ดีกว่าครับผมอยากได้ในส่วนของนะ engine นะ เอา engine ครับมา engine นะเมื่อกี้ผมเข้าเกมเป็น รูโด9ดาวนะครับแต่ไม่เป็นไรครับนะมันมีหลายรอบที่เป็นแบบนี้ นะเข้าเป็นตัว นะครับนะตัวอะไรนะ ตัว คู่เทพอีกตัวหนึ่งนี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งเป็นเรื่องปกติมาเลย มาเขียวมาเลยนะผมก็นึกว่าโดนแล้วนะครับนะโดนแล้วก็คือได้นะไม่ได้นะ เอามาครับรอบนี้ ไปกันต่อครับ รอบที่3นะครับมาดูกันว่าผมจะ มีความอดทนประมาณไหนนะครับกับการสุ่ม โอ้โห นะอมยิ้มกะโหลกบราวมาเลยนะครับ ต่อไปนะครับเอาทำให้ตู้เกมมันนะ มันสับสนบ้างนะครับมา แบบนองนวงมาเลยแบบนองนวง แบบนองนวงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะได้นะครับ เมื่อกี้328ใบนะครับ ปุ๊บปุ๊บเอาไป นะครับอย่าเที่ยว ยกเลิกหลายครั้ง บางทีเนี่ยพวกเรานะครับนะคนที่เล่นเกม LINE Rangers ก็ ยกเลิกหลายหลายครั้งมากเกินนะครับจนกระทั่งว่าพามั่วพารวนนะครับ ID 2และ ID 3ของผมเป็น ID ที่สายฟรี 1,000,000%นะใช้คำนั้นนะครับที่มีเยอะๆเนี่ยก็เพราะว่ามันโชคดีแล้วก็เก็บได้นานหรือไม่ก็ข้ามไปในบางรอบนะครับ โอ้ยถ้าอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับรูโดก็ไม่เป็นไรครับถ้าจะให้ผมถ้าไม่ให้นะตัวธาตุไม้ก็เอาธาตุน้ำมาก็แล้วกันนะ มาเลยครับธาตุอะไรก็ได้ นะครับ ผมพร้อมเสมอนะครับนะผมพร้อมเสมอ มาเลยครับ Shortcake Brown มากลับมาตู้เดิมนะครับมาตู้นี้มาตัวนี้บ้างแต่ไม่เอานะ กดมาเห็นตัวนี้แต่ดูได้ดูข้างหลังดูโอเคนะ ได้ดูข้างหลังเลยครับเอนจินมาเลยเอนจินคนหล่อมาปึ๊บ รอบนี้แหละ นะครับถึงแม้ว่าไม่ให้เกียร์ก็ไม่เป็นไรครับเอาตัวเรนเจอร์มาก็ได้ครับเกียร์ผมพอที่จะประยุกต์ได้ นะครับ นักชิมไทเกอร์นะครับ รูบี้ผมจะไม่แตะเหมือนเดิมนะครับรูบี้นะผมจะไม่ยุ่ง ผมจะสะสมเอาไว้เพื่อที่จะ คิดว่านะ ID 2และ ID 3เนี่ยเป้าหมายต่อไปก็คือ อย่างน้อยก็คริสต์มาสแหละนะครับ พอได้ลุ้น จระเข้ นะครับ8ดาวเริ่มมาใช่ไหมมา ธาตุน้ำเริ่มมานะ8ดาวเริ่มมา มาเลยครับนะสุ่มตู้นี้รูโดออกก็ได้ไม่ได้ว่าเลยนะครับนะ แต่ถ้าเป็น เรียบร้อยครับกลับไปที่ อะไรนะกลับไปที่7ดาวเหมือนเดิมนะครับมา28 25 25 45 50เอาไปที่50โอเคนะครับมา ปึ๊บ ปึ๊บเอารูโดละรูโดอีกเอาปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บมา50พอ นะครึ่งร้อย คือ ID ของผมก็พอที่จะไปได้อยู่นะไม่ใช่ว่า นะครับ คุณยิงเงินเหรอคุณยิงเงินมาแล้ว ได้ไปนู่นด้วยนะ8ดาวมาด้วย ขอไปต่อนะ55 55ก็แล้วกันนะ55หัวเราะ ผมกะว่ายกเลิกอีกครั้งเมื่อกี้ นะกลับกลายเป็นว่ากดตกลงเฉย นะครับพอผมอัดคลิปเนี่ยตลอดครับเห็นไหมครับโดนครับ7ดาวโอเค55นะครับ ก็ นะ ได้อยู่นะครับไม่ใช่ได้อยู่นะทีมผมก็พอจะได้อยู่เพชรหนึ่งนะเพชรหนึ่งจบเพชรหนึ่งทุกสัปดาห์นะครับ นี่ครับในส่วนของ อะไรนะ กินโตกิใช่ไหมกินโตกิ ที่มันบวกหนึ่งนะครับก็เพราะว่าได้มา2ตัวรอบนั้นผมก็เลย นะ ปั้น max 2อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตีบวกเลยนะ แต่ว่า บอสมืดเนี่ยตีบวก 1เพราะว่ามีกบ9ดาวอยู่1ตัวนะครับผมก็เลยนะจัดการตีบวกนะครับ เพื่อที่จะให้อัตราการปล่อยตัวเนี่ยมัน ให้ cooldown นะครับนะมันน้อยนะครับเราจะได้เล่นง่าย ทีนี้มาดูกิวของผมครับID 2นะอยู่ ID อยู่กิวเดียวกับ ID 1นะก็คือ ID หลักนี่ครับ อยู่กิว G Ninja นะครับในระดับลีกเพชรแล้วก็ Master ขึ้นลงขึ้นลงอยู่แบบนี้นะครับปกติแล้วเราจะขึ้นไปอยู่ที่Master นะ ในกิวนะขึ้นไปอยู่ Master ประมาณ3สัปดาห์หรือว่า2สัปดาห์สุดท้ายแล้วก็ต้องพ่ายแพ้แล้วก็ลงมาอยู่ที่เพชร1สัปดาห์แล้วก็ขึ้นกลับไปอยู่ใหม่ประมาณ2-3สัปดาห์นะ แล้วก็ต้องลงมาอีกนะครับประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับนี่คือในส่วนของกิวนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ ลีกนะใน PVP วันนี้วันอะไรครับวันนี้วันพฤหัสนะครับก็อยู่เพชร2เนี่ยอันดับที่ 3,500 กว่า นะครับก็ได้อยู่นะเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับว่า ID นี้ของผมนะครับเป็น ID แห่งสายการบินนะครับเล่นง่ายกว่าเพื่อนนะในบรรดา ID ต่างๆนะครับ เคลียร์แป๊บเดียวนะครับนะหรือว่าเล่นแป๊บเดียวนะครับในส่วนของ PVP แต่ว่าเราจะสุ่มหาเจอทีมที่ไม่มีตัวบินได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับหรือถ้ามีก็เป็น นะตัวการบินที่เป็นเลเวลต่ำๆนะครับเราก็จู่โจมเลยนี่เหมือนทีมแบบนี้นะครับนะ เขาตัวโหดก็จริงแต่ไม่มีตัวกันบิน โดนครับโดนนะทีมของผมจัดการแน่นอนนะครับเนี่ยผมจะเน้นปล่อยนะครับนะตัว บินของผม ไป สอยป้อมนะแล้วเอาตัวข้างล่างนะยื้อเอาไว้ นะครับแล้วก็ให้ damage ของผมก็อัดไปบ้างนะครับนะเท่าที่อัดได้นะครับ นะเรียบร้อยครับโอ้โหแกไม่แน่นะทีมเขาโหดเกิน เรียบร้อย <laughs> นะครับ ประมาทเกินไป นะครับนะไปตีมั่วเจอกับทีมที่ โหด ก็เอาไม่อยู่ครับรั้งไม่อยู่เนี่ยบอสมืดสอยร่วงหมดนะครับนะ ช่องกลาง ไม่ใช้หลบ skill เลยของเขาหลบแค่50เอง นะครับ โอเคนะของเราอ่อนไปเองครับนะ อย่าไปว่าทีมเขาโหดกับทีมเรานี่แหละอ่อนนะครับดังนั้นเราต้อง พัฒนานะครับพัฒนานะขึ้นไป เดือนละนิดเดือนละนิดเดือนละนิดนะก็เพื่อที่จะวิทีมนี้เป็นทีมตัดเร่นะครับแล้วก็มีตัวหนืดอยู่2ตัว นะครับ นี่ตัวกันบินมีอยู่นะครับ นะตัวกันบินก็มีอยู่ ตัวนี้ก็มีนะครับนะสุ่มไปหาเรื่อยๆนะเราเล่นอยู่ในลีกระดับนี้ถือว่าชิวๆสบายๆนะครับ สัปดาห์ละ160 รูบี้นะครับนะ ID นี้นะ ID แห่งสายการบินนะครับที่ผมรับอยู่นะครับ และหลังจากนั้นก็ไม่มีจากไหนเลยนะนอกจากที่ตัวเกมเขาจะแจกมานะครับเพราะว่าเป็น สายฟรีนะ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ทีมนี้เหรอ เอาลองสู้ดูถึงแม้ว่าจะเป็นทีมตัดเร่ อาจจะซ้ำรอยเมื่อกี้ก็ได้นะ นะครับก็คือ นี่ครับนะ อาจจะซ้ำรอยเมื่อกี้ก็ได้แต่ผมก็จะพยายามนะให้มากที่สุด เห็นไหมครับโอ้โหโหดเกินทีมเขา นะครับบราวน์แง่งขิงงั้นลอยมานะครับนะ อะไรนะ ทำไมตัวบินผมมีปัญหา ในการเคลื่อนที่ เรียบร้อยดีครับถ้าเป็นแบบนี้ อย่ายอมแพ้แต่ว่าเอา นะครับผม จะยังไม่ยอมแพ้ก่อนตราบใดที่ นะป้อม ยังไม่แตกอุ้ย ผมว่าโดนครับ ผมว่าโอ้โห ชนะครับพลิกมาเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกครับ จับเลยนะจับเวลา10 วินาทีถ้าว่านะตัวบินคริสต์มาสของผมบินไปถึงป้อม แล้วก็รวมตัวกันได้ 4-5 ตัวแบบนั้นนะระวังให้ดีนะครับเพราะว่านี่ครับเป็นตัวเป็น นะ ผมช่องนี้ นะครับนะตัว ฟังก์ชันที่4ของเกียร์ช่องนี้ผมเลือกไปตัดเร่เพราะว่าไม่อยากให้ทีมนั้น เบรกเร่นะครับแต่บางคนก็เลือกเป็นเคลื่อนที่นะดีมากเลยนะครับเลือกเป็นเคลื่อนที่อันนี้ก็โจมตีกายนะครับ นะส่งเกียร์นะครับโอเคนี่คือบอสมืด นี่เมโกมินนะครับบราวช้าง นะครับกินโตคินะอันนี้ธรรมดาธรรมดา ธรรมดา นะครับ ฮังกุระและชิองนะครับประมาณนี้ครับทีมของผมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับนะผมกะว่าจะมาหาตัวใหม่ของเดือนนี้แต่ก็ยังไม่ได้นะครับในงบ55ใบนะครับสุ่มไป11รอบ ก็ สำหรับคนท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับก็ขอให้ทุกคนกด Subscribe นะครับกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์มาได้ว่านะครับใครได้ไปแล้วบ้างในรอบนี้แล้วก็ใช้งานยังไงบ้างนะครับผมยังไม่ได้แตะเลยนะครับไม่ได้ลองเล่นแม้แต่สัก ID เดียวนะครับมีอยู่3 ID นะยังไม่ได้กันเลยนะครับนะ มาคอมเมนต์บอกกันบ้างเผื่อว่าผมจะได้ รีบหานะครับเร่งหานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ พอแค่นี้นะครับนะก็สวัสดีครับ